สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้มาเร็วหน่อยนะคะ <laughs> วันนี้ <laughs> ไปไหนนั่นไปไหนนั่น ฮะ เออ
ไม่ต้องทำตัวเป็นดี
แค่นี้นะคะแค่นี้ โอ้หน้าที่น้องปั๊มมี่หน้าที่ของน้องปั๊มมี่นะคะนี่ เร็วๆน้องปั๊มมี่เร็วๆ เออ <laughs> ดีหน่อยพี่ใหญ่ยังฟังคำสั่งอยู่นะคะยังฟังคำสั่งอยู่ ดูยืน ยังไม่เรียกให้มาอย่าพึ่งมานะคะนี่ยังไม่เรียกควานยังไม่เรียก ควานโอ๊ตก็เก็บกวาดอยู่นะคะ นี่ลองดูว่า ต้องเช็คดูอาการให้แบบ ให้มั่นใจก่อนนะคะว่าพี่ใหญ่นี่จะหายตกมันจริงหรือไม่ อยากให้รักษาขา ให้หายเร็วๆนะคะนี่ มาช่วงเช้าน้ำมันก็ไม่ไหลแล้วนะคะข้างขมับกับตรงบิกาจู ตอนนี้ก็ไม่ไหลแล้วนะคะนี่ เต็มหรือยังน้องปามี่
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว แต่เราก็ยัง ไว้ใจไม่ได้นะคะไว้ใจไม่ได้ เสร็จแล้วยัง รีบดึงออกอย่างเร็วเลย <laughs> โอ้
หลังจากนี้เธอจะไม่มีฉันตรงนั้น
เรียกมากินน้ำแล้วเรียกมากินน้ำแล้วเอามากินน้ำก่อนพี่ใหญ่เอ้ย จะได้รีบหายเร็วๆจะได้ดูที่ขาอีกทีนี้ รู้สึกว่าจะเป่าบ่อยเหลือเกินนะคะที่ขา
<laughs>
กินไหมน้ำกินไหม กินอยู่นะคะกินตักแล้ว โอ้ ไม่กิน <laughs> ทำอะไรพี่ใหญ่ทำอะไร เดี๋ยวควานขับรถออกเดี๋ยวก็กินเองนะคะนี่ดูถอยแรงเหลือเกิน สาดเข้าที่ขานะคะนี่ สวัสดีค่ะคุณชูศรีค่ะสวัสดีนะคะ เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะน้องแก้มบุ๋มไปไหนนี่
ใช่หาย
เอ้าหายไปไหน
ไม่รู้เหมือนกัน ดูทันโบดู
เขาหิวเขาก็กินเองนะคะน้ำมีไว้ให้แล้ว
1 2 3 4 1 1 2 3
พี่ควานอย่าทำหวาดเสียวอีกนะวันนี้อ่ะโอ้วันนี้ไม่ทำแล้วค่ะคุณพี่ชูศรีวันนี้ไม่ทำแล้ว ใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน
นี่เลยทำให้ใจหายใจคว่ำ
สวัสดีค่ะคุณพี่ขนุนน้อยวันนี้พี่ใหญ่กระโดดใส่ควานไหมคะไม่ค่ะไม่ค่ะ พลายโอ๊ตเข้าได้ยังปุ้ยโอ้ยังเลยค่ะคุณพี่สุขุมเรายังไม่มั่นใจกับเขานะคะ เราแบบว่ารอให้แบบ ชัวร์ที่สุดก่อนนะคะแบบ ให้เขาฟังคำสั่งเราก่อน เราต้องสั่งเขาแล้วเขาทำตามเรา อีกประมาณ 3-4 วันนะคะเราถึงจะกล้าเข้าตอนนี้ ยังไม่เข้าดีที่สุดนะคะรออีกนิดนึง
ไม่นั่นไม่เข้ม
ที่ว่ามาจุไม่เท่า มา กลัวขี้เฮ้ย ค่ะวันนี้ก็มีคุณFC จาก ประเทศญี่ปุ่นนะคะจองกล้วยไว้50หวีนะคะสำหรับพรุ่งนี้ต้องกราบขอบพระคุณ FC จากญี่ปุ่นนะคะ ที่สนับสนุนอาหารป้อนกล้วยพรุ่งนี้นะคะเราจะไลฟ์สด หาคะแนนสร้างบ้านให้กับปู่ชุมพลนะคะเหลืออีกอยู่40หวีนะคะ40หวียังไม่มี แม่แม่ FC จองนะคะก็สั่งจองมาทาง ID Line ได้นะคะ เราก็จะให้หลายเชือกนะคะหลายเชือกที่เราเคยเอาไปให้นะคะช้างที่อยู่โรงช้าง10ทิศนะคะพลายบัวทอง แล้วก็พี่ใหญ่นะคะสั่งจองได้นะคะ ตอนนี้เหลืออีก40หวีนะคะ40หวี ดูคลิปควานเต้ยนอน <laughs> นอนจีบไปดูพี่ใหญ่ ชิวๆมันช่างตลกนะ ดูแล้วเริ่มหายแล้วแต่ยังไม่สนิทเนาะใช่ค่ะเรายังไม่กล้าเราไม่เข้าหาเขาดีที่สุดค่ะตรงนี้ต้องปลอดภัยไว้ก่อน พี่ใหญ่ชอบหลอกให้ดีใจว่าหายตกมัน ตลอดวันนี้จะเชื่อได้ไหมคะวันนี้ยังค่ะยังเชื่อไม่ได้นะคะวันนี้ รออีกสัก 2-3 วันก่อนนะคะคุณพี่ขนุนน้อย ตอนนี้ยังไว้ใจไม่ได้นะคะได้อะไรน้องแก้มบุ๋มสวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ได้อะไร
เฮ็ด
ได้เห็ดเฮ้ยเนาะ
เฮ้ยแกไปหาเองเหรอ
แก้มบุ๋มเก็บได้อะ
ไปทำอะไรคนไม่พอ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะบ่ายโมงจะไลฟ์สดอยู่นี่แหละนี่อยู่ที่พี่ใหญ่นี่แหละค่ะ ประมาณบ่ายโมงนะคะสั่งจองกล้วยได้นะคะกล้วย ตอนนี้เหลืออยู่ที่40หวีนะคะเพราะว่า คุณแม่จาก ญี่ปุ่นจองไว้50หวีนะคะเราจะลง ไปดูกล้วยแล้วกล้วยก็สุกไม่เยอะนะคะเหลืออยู่40หวีนะคะ40หวี หมดแล้วหมดเลย พ่อลูกเขาไปหาเห็ดกันดู วันนี้มาเร็วนะคะวันนี้ เมื่อวานก็ ควานเต้ยก็เจอพี่ใหญ่ทักทายไปเหมือนกัน สวัสดีค่ะคุณพี่ยุ้งข้าวค่ะดีใจทันไลฟ์สดเพิ่งเสร็จภารกิจ พี่ใหญ่ดูชิวๆค่ะดูชิวๆมากเมื่อวานนี้ ไม่ชิวแล้วนะคะเมื่อวาน ควานโอ๊ตเอาเชือก ว่าจะไปเช็คขาก็ขัดขืนนะคะหวงพื้นที่ไม่ยอมให้เข้า เมื่อวานนี้ช่วงเย็นมาตกมันเฉยเลยมาตอนเช้าหายจ้อย ไม่รู้อะไรของเขานะคะพี่ใหญ่ ได้เห็ดปวกเยอะไหม สวัสดีค่ะคุณพี่ตาตูค่ะได้ไม่วันนี้ไม่ได้เลยนะคะวันนี้ไม่มีเห็ดปวกเลยมีแต่เห็ดใครนะคะไม่รู้เห็ดใครนะคะนี่เห็ดใครน้องปามี่ เมื่อวานก็ทาง ควานพจน์นะคะเอามังคุดมาให้นะคะเพราะว่า FC จากพังงาคุณพ่อสุนทรนะคะส่ง มังคุดมาให้ทางควานพจน์ก็เลยเอามาให้ถึงบ้านเลยนะคะคุณพี่ตาตูก็เลยได้คุยกับควานพจน์ว่ารู้จักคุณตาตูไหมอะไรอย่างนี้ควานพจน์ว่าโอ้ยรู้จักดีสนิทกันมากเลยเขาว่ารู้จัก ท้ายคลิปอย่าลืมให้พ่อออส โอ้ยพ่อกอดปามมี่หรือแม่ก็ได้นะ <laughs> จะมีไหมเนาะ นี่แม่ควานบอกนะคะว่าเดี๋ยวจะหา ภรรยาน้อยให้กับพ่อสองคนน้องแก้มบุ๋มว่าอย่าหาทำเขาบอกว่าอ้าวทำไมไม่อยากได้บอกว่าโอ้ไม่อยากให้พ่อ กลัวเขาใจร้ายเขาว่าอย่างนี้กลัวเขาจะตีน้องแก้มบุ๋มโอ้ยขำกัน น้องแก้มบุ๋มไม่ให้พ่อเอานะคะเขาบอกว่ามีคนเดียวก็พอแล้วจะหามาทำไมน้องแก้มบุ๋มว่า ส่วนพี่ปามี่เขาก็นั่งฟังอยู่เฉยๆไม่เห็นโวยวายอะไรเลยน้องแก้มบุ๋มโวยวายเป็นตุเป็นตะเลยนะคะน้องแก้มบุ๋ม สวัสดีค่ะคุณสมานค่ะ ดูอยู่กรุงเทพครับโอ้รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะ ตอนนี้ยอด พุ่งกระฉูดเลยตอนนี้คนตายก็เต็มเลยนะคะดูข่าวช่วงเช้านี้แบบหดหู่มากหดหู่ใจมากเลยนะคะนอนตายข้างถนน แล้วก็โดนสามีไล่ออกจากบ้านอีกเพราะว่าเป็นโควิดโอ้ยสุดยอดเลย ประเทศไทยของเรามาถึงจุดนี้แล้วนะคะมาถึงจุดนี้ได้ยังไง คนไทยล้มตายเยอะ สาดน้ำให้พี่ใหญ่หน่อยวะปั๊มมี่ ฮะ
ไม่กล้าสาด
ไม่กล้าสาด กลัวทำไมเลี้ยงช้างต้องใจกล้าเหมือนพ่อวะเนาะ
อุ้ย เดี๋ยวพ่อจะด่า
แม่วาดของเราจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะทางเข้านะคะเดี๋ยวอีกหน่อยเอาน้ำไปให้แม่วาด เพราะว่าเมื่อเช้าควานโอ๊ตได้ย้ายไปฝั่งทางนู้น อะไรได้อะไรมาอวดอีก
ดอกใหญ่ยักษ์
ไหน เห็ดอะไรนี่
เห็ดกิน
เห็ดกิน <laughs> รู้แล้วว่าเห็ดกินเขาเรียกว่าเห็ดอะไรชื่อ
ชื่อเห็ด อะไรไม่รู้
เห็ดปวกโอ
เป็ดป้วก
ยใครเก็บได้
พ่อ
โอ้ยนึกว่าแต่แก้มบุ๋ม
ฟังว่าเห็ดตะไคร้
แถวมินบุรี นอนตายข้างถนนมาแล้วหลายคนโอ้ สวัสดีครับนอนอยู่ที่กรุงเทพครับโอ้ ดูตลอดจ้าชอบมากชอบตอนพี่ใหญ่ทักทาย <laughs> สวัสดีค่ะคุณพี่บีหน่อยค่ะแม่ควานควานออสพี่ปามี่น้องแก้มบุ๋มลิซ่าน่ารักสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
ไม่เสียงอะไรเมื่อกี้อ่ะ
ไม่รู้สู้ๆกันทุกคนนะคะสู้ๆเราต้องรอดไปด้วยกันนะคะ โอ้พี่ใหญ่เยี่ยวแล้วนุ่น
ดูยืนหลังกลางไข่
ดูยืนกลางขาหลังทำไมแรงจังเลยพี่ใหญ่กลัวเปียกขาเขาว่าเขากลัวเปียก โอ้
เราจะเข้าใจผิดกันว่าถูกมัน
พรุ่งนี้อย่าลืมสนับสนุนป้อนกล้วยช้างนะคะบ่ายโมงนะคะกล้วยอยู่ ตอนนี้กล้วยยัง รอแม่แม่สั่งจองเหลืออีก40หวีนะคะเหลืออีก40หวี สั่งจองได้นะคะ อยากให้ปู่ชุมพลได้บ้านเร็วๆนะคะได้บ้านเร็วๆ อยากให้อยู่มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะส่วนมากจะยืนตาก แดดตากฝนแบบพี่ใหญ่นี่แหละแต่พี่ใหญ่ดีหน่อยมีโรงเลี้ยงช้าง ถ้าเกิดว่าหายตกมันเมื่อไหร่นี้จะพาเข้าบ้านทันทีเลยนะคะนี่ช่วงตกมันนี้ต้องอยู่แบบนี้ก่อน
เห็ดอย่างใหญ่อะแม่
สวัสดีพี่ใหญ่อายุจักปีแล้วครับโอ้49 ปีจ้าอู้ได้อะไรมาอีกอันนี้เห็ดอะไรนี่ เห็ดอะไร
ไม่รู้
เห็ดอะไรน้องปามี่
เห็ด ไข่
เห็ดใครเห็ดใครแก้มบุ๋มเห็ดใคร
เห็ดพ่อ
เห็ดพ่อโอ้
แก้มต้องพูดว่าเห็ดสลายไม่มาลาย
เห็ดพ่อ
ไม่ใช่เห็ดสลายแมงม้วน้
โอ ได้เยอะแล้วเอาใส่ครุว่ะโอ้ครุไปสาดไม่วาดด้วยยังโอ้แตกหมดแตกหมดวางดีๆวางดีๆวางดีๆโอ้ได้เยอะแล้วนี่ได้เยอะแล้วแกงเห็ดอีกแล้วนี่
เย่เย่จะได้กินแกง
ออกไปไหนไม่ได้แล้วกลัวโควิดอยู่แต่ในบ้าน ดีที่มีไลฟ์สดดูคลิปช้างที่สุรินทร์ดูกันหลายๆช่องโอ้ขอบคุณค่ะใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าออกไปไหนไม่ได้ย้อนมาดูคลิปเก่าๆของแต่ละช่องนะคะบางช่องก็ไลฟ์สด บางช่องก็มีคลิปให้ดูดูคลิปช้างดีกว่านะคะดีกว่าออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกไม่ปลอดภัยเหมือนอยู่ในบ้านนะคะเหมือนอยู่ในบ้านปลอดภัยที่สุดนะคะ
ฝรั่ง
ดูเขาพากันไปหาเห็ดกัน
ฝรั่งบาน
นี่คืออากาศก็ร้อนอบอ้าวนะคะฝนไม่ตกมา2 วันแล้วเมื่อวานคิดว่าแต่จะตกสักหน่อย ดูพี่ใหญ่เอาดินไปโปะที่ขาแล้วนั่น
ไม่ได้นะเฉย
เดี๋ยวเราดูอีก2-3 วันนะคะว่าควานโอ๊ตจะเข้าได้ไหมถ้าเข้าได้ก็โอเคถือว่าหายดีแล้วถ้าเกิดว่า ยังหวงพื้นที่อยู่ก็แสดงว่ายังไม่โอเคนะคะยังไม่โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาบู๊กันอีก
จะบูนอีก
เดี๋ยวพอหายตกมันจะให้น้องปั๊มมี่นี่แหละขัดงาพี่ใหญ่นี่ ดูตกมันแรงจนแบบว่างาลีบแล้วนะคะพี่ใหญ่เอางาถูกับดินมาก งาลีบไปข้างหนึ่งแล้ว ไลฟ์สดขายเห็ดเลย <laughs> ไม่มีเห็ดที่จะให้ขายค่ะคุณพี่ชูศรี ถ้ามีเห็ดเยอะๆนี่ไลฟ์สดขายเห็ดเลยโอ้แม่ FC คงสั่งจองเยอะนะคะดิ มีแต่เห็ดนางฟ้านะคะเห็ดนางฟ้าในตลาดเต็มเลย <laughs> ถุงละ20 บาท20 คะแนน เนาะพี่ใหญ่กินเห็ดไหมพี่ใหญ่ หายตกมันสักทีเนาะจะพากลับบ้านนี่ ไปดูตอหม้อตัวเองยังอยู่ไหมหรือว่าหักแล้วไปดูซิพี่ใหญ่
ถ้าหากจัดการโคกเลยโด
ถ้าหักแล้วต้องถามโคกกับพลทิพย์เพราะว่าเขาอยู่บ้านสองเชือก
คือตั้งใจฟัง
ถามเขาดูถามเขาดู
ตั้งใจฟังอย่างแรง
ว่าใครทำ
ตั้งใจฟังอะเมื่อกี้นะ
อากาศอบอ้าวนะคะนี่อบอ้าวมากร้อนร้อน
มองไปแต่ฝั่งนู้นนะ ทำไม
แล้วทำไมไม่ไปหาเห็ดกับเขานี่มายืนเฝ้ารถทำไม
ไม่อยากฟัง
ฮะ อามิ
เดี๋ยวนี่ดูสิ
น้องแก้มบุ๋มนี่ติดพ่อมากเลยน้องแก้มบุ๋ม
เขาฟังอยู่นะจะพูดอะไรเนี่ยพูดอะไรเกี่ยวกับในบ้าน
ฮะ สวัสดีควานออสสั่งให้พี่ใหญ่สวัสดีสวยๆหน่อยครับผมโอ้ควานออสยังไปหาเห็ดอยู่นะคะเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยวแม่ควานจะให้ควานออสสั่งสวัสดีแม่ FC ทุกคนก่อนนะคะเดี๋ยวควานออส
ไม่มีลักษณะ
ไปเก็บเห็ด <laughs> แม่วาดไม่อยู่เลยไม่ได้ยินเสียงวาสนาแอ๊กแอ๊กแอ๊กเลยอยู่ไกลเหลือเกินแม่วาดของเรา
ไม่ได้ยินเสียงเลย ดีแล้ว
ถ้าแม่วาดอยู่นี่ให้สวัสดีก็แอ๊กแอ๊กแอ๊กอยู่นั่นเลยแม่วาด
เขายืนฟังอยู่
ยืนฟังยืนหลับ ลมพัดเย็นดีถ้าเกิดว่า ต้นไม้นี้ถ้าพี่ใหญ่ตกมันอีกต้นไม้นี้ก็คงผูกไม่ได้แล้วนะคะนี่ ต้องไปหาต้นไม้ใหม่ เพราะว่าต้นไม้นี้2 ปีแล้วที่ผูกพี่ใหญ่ไว้ตรงนี้นะคะ
ยังไปมันจะปลูกแล้ว ไม่ได้ ต้องหาที่อื่นถ้าตะหมุนน้อย เราคิดกันนะคะ อ๋อรู้แล้วตรงไหน คิดไม่ออกเลยอ่ะ ก็แต่
เขาพากันไปไหนหมดปั๊มมี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่น้องแก้มบุ๋มหลงป่าแล้วบ่นี่
มีแครอทนะ แต่ไม่แครอท
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้กินกล้วยแล้วพี่ใหญ่พรุ่งนี้ได้กินกล้วยแล้ว
เรียกน้าหน่อย มีประกาศนะ เขาเรียกประกาศหน่อย เรามีที่ใหญ่นะ
ยืนนิ่งๆแบบนี้ <laughs> แบบ ไม่ไว้ใจพี่ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะนี่ โอ้ สงสัยจะกลัวคอนเตอร์หรือเปล่าเลยหายหยุดตกมันทันที
อยากให้เธอหันมารักเราหน่อย
เมนได้ชิมแล้วพี่
จ้องด้วยเลย
กินน้ำเร็วพี่ใหญ่เร็ว หน้าใหญ่มากนะคะพี่ใหญ่ของเรา หน้านี่สมกับชื่อเลยพี่ใหญ่ สวัสดียามบ่ายแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ วันนี้ใจเย็นพี่ใหญ่ ใจเย็นมากค่ะวันนี้แต่ก็ไม่รู้มาลมไหนนะคะพี่ใหญ่เดี๋ยวก็บอกว่าหายตกมันแล้วเดี๋ยวก็บอกว่ายังออกอยู่ ไม่รู้ยังไงของเขานะคะพี่ใหญ่ ดูไม่ออก ช้างตกมันกับช้างอันนี้ช้างอันนี้อันตรายกว่าช้างตกมันนะคะช้างอันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะทำเราตอนไหน เพราะว่าเราไม่รู้ ถ้าช้างตกมันนี้เรารู้แล้วว่าอันตรายเราก็ไม่เข้านะคะถ้าช้างอันนี้โอ้อันตรายสุดๆมาหรือยังพากันมาหรือยัง สงสัยได้เต็มแล้วมั้งนี่ไม่เห็นมาสักทีเลยควานโอ๊ตนี่ <coughs> ยืนนิ่งมากเลยนะคะดู เหมือนช้างรูปปั้นเลย <coughs> ว่าจะไปเยี่ยมช้างเกิดใหม่สักหน่อยไม่ได้ไปสักที พี่ใหญ่ตกมันปีนี้ไม่ผอมเลยนะแม่ควานใช่ค่ะไม่ผอมเลยค่ะคุณพี่ ปีนี้ไม่ผอมเลยขนาด2 เดือนแล้วร่างกายก็ ไม่ผอมมากนะคะร่างกายไม่ผอมมากกัน แบบว่ากินดีค่ะกินดีสวัสดีค่ะคุณพี่บุญมีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับข้อความที่ส่งมาบอกนะคะเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะคะคุณบุญมีขอบพระคุณมากๆนะคะ มีอะไรก็แจ้งตลอดเลยนะคะคุณพี่บุญมีต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่ทักมาบอกตลอด สวัสดีแม่ๆทุกท่านโอ้ อันนี้รอควานโอ๊ตอยู่นะคะนี่รอโอ้คุณ แก้มบุ๋ม สงสัยหายแล้วมั้งสงสัยเสือคาบไปกินแล้วมั้งนั่น
มาได้แล้ว
ได้เห็ดมาเยอะให้แก้มบุ๋มไปนั่งขายหน้าศูนย์คด <laughs> คุณตาตู ได้ยินว่าพรทิพย์ปวดท้องหรือคะโอ้ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เห็นควานโอ๊ตว่าอะไรนะคะ ไม่มีนะคะไม่มีช่องไหนไปถ่ายเนาะควานโอ๊ตไม่รู้เรื่องเลยแม่ควานไม่รู้เรื่องเลยนะคะนี่
คนอดรู้แต่คนอดไม่บอกหรือเปล่า
เดี๋ยวถามควานโอ๊ตก่อน จริงหรือเปล่า
เรามีแค่รถนี้
เห็นควันเขียวว่าโอ้ ควันเขียวไปได้ข่าวมาจากไหนเนาะ มานี่หน่อยสิถามอะไรหน่อย หายดีขึ้นแล้วหรือยังคะโอ้สวัสดีค่ะคุณพี่กิ่งทองหาย วันนี้ไม่ออกนะคะวันนี้พี่ใหญ่เมื่อวานช่วงเย็นออกนะคะเมื่อวาน
เดี๋ยวก็ออกแล้วก็ตก
เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ตก
จริงนะช้างอันตราย
สวัสดีค่ะครอบครัวควานออสและ FC ทุกท่านสวัสดีค่ะคุณพี่สาลี่ค่ะ เมื่อกี้ไปดูน้องเกิดใหม่โอ้ น้องนโมลูกแม่โม <laughs> ชื่อของโจกมากเลยน้องนโมลูกแม่โมพรุ่งนี้อย่าลืมอุดหนุนกล้วยนะคะ40หวีนะคะ40หวีสั่งจองได้นะคะ
ไม่งงไม่งง โอ้แน่นอน
จะไลฟ์เพื่อขายอาหารสมทบทุนสร้างบ้านให้กับปู่ชุมพลนะคะ
มงคลสวัสดี สวย นอนมงคลสวัสดีสวย
ลูกสาวบอกแล้ว มานี่หน่อยถามอะไรหน่อยสิ ชื่อเล่นจ้าโอ้ใช่ค่ะได้ยินอยู่ว่าเขาชื่อนโมอ่ะได้อีกแล้วอันนี้มันเกิดเป็นฝูงนะนี่
เหรอ
สวัสดีทักทายแม่แม่ FC หน่อยเร็ว พี่ใหญ่ ควานออสเขา FC เขาบอกว่าได้ยินข่าวว่าพรทิพย์ปวดท้องบอกควานเขียวเขาพูด ฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ควานยังไม่รู้เลยนะคะควานไม่รู้
จริงเหรอวันนี้จะคลอดแล้ววันนี้จะคลอดแล้ว
ไปดู เมื่อเช้านี่ปกติครับเฮ้ยสวยเลย
เย้
ไปดูเมื่อเช้าก็ยังปกติอยู่นะคะพรทิพย์ของเราดูทุกคลิปจ้าขอบคุณค่ะ
เฮ้ย มาสวยเลย เฮ้ย เฮ้ย
เอาสวัสดีหน่อยเร็วพี่ใหญ่
เฮ้ย
โอ้ยเสียง โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเสียงแหบมากเลยนะคะนี่
อะไรติดคอ
อยากให้แม่แม่ FC ซื้อลูกอมให้พี่ใหญ่จังเลยนี่เสียงแหบถามต่อจากวันวัน งั้นแปลว่าถ้าช้างเขาจับการ เต้นของหัวใจของเราได้หรือเปล่า ฮะ
อะไรครับ
เขาจับการเต้นหัวใจของเราได้บ่
จับไม่ได้แล้วเขาก็รู้ถึงว่าเวลาเรากลัวเขาจะรู้ครับ
โอ้เวลาเรากลัวเขาจะรู้จับไม่ได้นะคะจับกัน
เขาจะมองปฏิกิริยาออกครับ
เขาจะมองปฏิกิริยาของควานออกนะคะ ว่ากลัวหรือไม่กลัวว่าควานนี้จะสู้เขาได้ไหม ถ้าเกิดว่าควานสู้ไม่ได้นี่เขาก็จะได้ใจนะคะนี่ เอาทำอะไรอีกนี่
เก็บครับเก็บอุปกรณ์
โอ้เก็บอุปกรณ์
โอ้ย
นึกว่าแต่เอาเชือกมาทำอะไร โอ้
เขาจะบ่งบอกรู้ จะรับรู้ได้ครับถ้าช้างถ้าควานกลัว
เนี่ย
พูดดีกว่า
เขาก็จะรู้รับรู้ถึงตรงนี้ได้
เขาจะรับรู้ถึงตรงนี้ได้
ถ้าควานกลัวเขาเขาจะข่มครับ
ถ้าควานกลัวเขาจะข่มถ้างั้นอย่าให้ควานอย่ากลัวช้าง กลัว
นี่เราก็จะระแวงตัวเองครับเราก็จะกลัวเขาไปตลอดนะครับ เราก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าเขาเท่าไหร่
เราต้องทำเป็นไม่กลัวเหรอ
ถ้าทำเป็นเงอะเงอะงะงะนี้ที่ของเขาเลยนะคะนี่ที่ของพี่ใหญ่เลย กล้ากล้ากลัวกลัวนี้เป็นที่ของพี่ใหญ่เลยนะคะ
แบบบ้าๆบอ
ใจวัดใจครับ
ต้องใจวัดใจ
ๆแบบบ้าๆบอๆใช่ไหม
ทำแบบว่าทำให้เต็มร้อยนะคะทำแบบ กล้ากล้ากลัวกลัวอย่างนี้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องแบบ100%ให้เขากลัวเรานะคะ <laughs> ยืนหมอบอยู่ต้นไม้แล้ว ได้เห็ดเยอะไหม
เดี๋ยว
ขายไหมเห็ดขายไหม
เธอน่าจะขาย20
<laughs> โอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีได้กินหญ้าครับ โอ้ย โอ้ <laughs> โอ้ยเสียง สุดยอดมากเลย นี่ คุณพี่ตาตูน้องแก้มบุ๋มจะขายให้20คะแนนนะคะคุณพี่ตาตู สนใจหรือเปล่า <laughs> นี่น้องแก้มบุ๋มขายให้20คะแนน นี่สั่งจองน้องแก้มบุ๋มได้นะคะคุณพี่ตาตูนะคะ โอ้
ไปพอทำอะไร
ใครเป็นคนเก็บ20คะแนนนี่ ฮะ
หนูกับพ่อ
แล้วเอาให้ใคร20คะแนน ฮะ เอาเก็บเข้ารถวะเดี๋ยวจะเอาน้ำไปให้แม่วาดแล้วนี่ เอาไอ้นี่ใส่วะ ใบไม้ใส่ลูก
ในกะลาในกระบือแม่ได้ไปเบียดเลย
ย้ายถิ่นฐานแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะเดินไปรอ20คะแนนจ้าน้องแก้มบุ๋มขายให้คุณตาตู่นะคะ แถมบุ๋มขายทุกอย่าง <laughs> แก้มบุ๋มขายทุกอย่าง พรเขียวบอกว่าเดี๋ยวไปลุ้นพรทิพย์แฟนพลายโค้กพี่ก็ตามหา ไลฟ์สดทุกวันโอ้ยตาฮัก คักจากควานออสโอ้ พรทิพย์ยังไม่มีอาการอะไรนะคะพรทิพย์ถ้าเกิดว่ามีอาการอะไรเดี๋ยวแม่ควานนี่แหละจะแจ้งให้ทราบเลยนะคะเพราะว่าควานของเราไปดูทุกวันนะคะไปทุกวันเช้าเย็น
ทำไมไม่ขึ้นมานี่เหรอ จะเดินไปเหรอ ไปด้วยดิ
ถ้าเกิดว่าพรทิพย์มีอาการ น้ำเดินอะไรอย่างนี้ทางควานออสก็จะรู้นะคะ เพราะว่าเรา ควานไปหาทุกวันนะคะ ควานไปหาทุกวัน ขายทุกอย่างค่ะ <laughs> เข้มบุ๋ม
มดตัวหนึ่งก็ยังขายผม
งากระเด็นยังขาย20คะแนนเลย น้องแก้มบุ๋มโอ้ย ฟันพี่ใหญ่ยังขาย20คะแนนเลยเขาตั้งราคาเองเขาว่า
ตั้งหลักเลข20เลย เดินจงกรม
พรทิพย์ของเรายังอยู่ดีมีสุขนะคะ ไม่รู้จะคลอดตอนไหนก็ต้องรอลุ้นลุ้น เดี๋ยวไปหาเจวาดดูพี่ใหญ่
นี่คือแบบ
จำได้จริงหรือเปล่าเนาะพี่ใหญ่นี่ไม่ใช่โกหกโบ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะเอาแม่วาดมาผูกไว้นี่นะคะ ตอนนี้ก็ลงหญ้าไว้ให้แล้ว เดินไปวะน้องปามี่ สวัสดีแก้มบุ๋มคนสวยโอ้น้องแก้มบุ๋มคนสวยนั่งรถไปกับพ่อนะคะ Hello See you again โอ้พูดอีกครั้ง อะไรเนาะมันเดดมันจ้าแล้วมันมองไม่เห็นตัวหนังสือนะคะนี่
ไว้เสติ
Hello from Mexico Good the see you again
แต่ว่า
Again อีกครั้ง Hello สวัสดี
ฮัลโหล กูอะไรบีไม่บี
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีแก้มบุ๋มคนสวย